สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift วันนี้เราจะพาไปชมรถอเนกประสงค์ SUV ขนาดกลางที่ยังคงเป็นที่นิยมและเชื่อถือได้ในเรื่องของสมรรถนะ ความหรูหราและเทคโนโลยีครบครันนั่นก็คือ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นปี 2026 ที่เพิ่งได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดูดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมทั้งเพิ่มอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและระบบความปลอดภัยที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ Pajero Sport 2026 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ถูกพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ Dynamic Shield โฉมใหม่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและหรูหราในเวลาเดียวกัน โคมไฟหน้า LED ดีไซน์เพรียวบางพร้อมไฟ Daylight แบบ DRL ช่วยเพิ่มความสว่างและความปลอดภัยในการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน เส้นสายตัวถังรอบคันดูมีมิติมากขึ้น เพิ่มความสปอร์ตด้วยสเกิร์ตรอบคันและล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วในรุ่นท็อปด้านท้ายติดตั้งไฟท้าย LED แบบแนวตั้งที่เป็นเอกลักษณ์ของ Pajero Sport พร้อมสปอยเลอร์และกันชนท้ายใหม่ที่เพิ่มความลงตัวให้กับดีไซน์โดยรวม ภายในห้องโดยสารของ Pajero Sport 2026 ได้รับการตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะนั่งหุ้มหนังแท้แบบ quilted พร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบบระบายอากาศสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้า หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วเชื่อมต่อกับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพจากแบรนด์ชั้นนำให้เสียงรอบทิศทาง เพิ่มอรรถรสในการขับขี่พวงมาลัย มัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control และหน้าจอแสดงผลแบบ Full Digital ขนาดใหญ่ที่สามารถปรับการแสดงผลได้ตามความต้องการของผู้ขับ สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง Pajero Sport ใส่ใจรายละเอียดด้วยเบาะนั่งที่สามารถปรับเอนได้ พื้นที่วางขากว้างขวางและมีระบบแอร์แยกโซนสำหรับผู้โดยสารแถว 2 และ 3 รวมถึงพอร์ตชาร์จ USB และ Type C ให้ใช้งานอย่างครบถ้วนด้านระบบปรับอากาศยังคงเป็นแบบอัตโนมัติพร้อมระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสาร ที่ช่วยให้การเดินทางยาวนานเป็นไปอย่างสบาย ขุมพลังของ Pajero Sport 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตร MIVEC Turbo ที่ให้กำลังสูงสุด 181 แรงม้าแรงบิด 430 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WDII ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมดทรายโคลนหินหรือทางลาดชันทำให้ Pajero Sport เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางผจญภัย ระบบความปลอดภัยของ Pajero Sport จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีระดับสูงเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังขณะถอย ระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน กล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันและระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ช่วยให้การจอดในพื้นที่แคบกลายเป็นเรื่องง่าย อีกหนึ่งจุดเด่นของ Pajero Sport คือความสามารถในการลากจูงที่ดีเยี่ยม ด้วยโครงสร้างแชสซีที่แข็งแรงและระบบช่วงล่างหลังแบบคอยล์สปริงที่ให้ทั้งความนุ่มนวลและความมั่นคงในการขับขี่ Pajero Sport รองรับการลากจูงได้มากถึง 3,100 กิโลกรัมเหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องลากพ่วงหรือรถพ่วงขนาดใหญ่ การเชื่อมต่อในยุคดิจิทัลก็ไม่ขาดตกบกพร่อง Mitsubishi Connect รุ่นใหม่ช่วยให้คุณสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถเปิดแอร์ล็อกประตูหรือแม้กระทั่งติดตามตำแหน่งของรถแบบเรียลไทม์ Mitsubishi Pajero Sport 2026 จึงเป็น SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งด้านรูปลักษณ์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยอย่างแท้จริงเหมาะสำหรับครอบครัวและผู้ขับขี่ที่ต้องการรถคันเดียวที่ทำได้ทุกอย่างในทุกสถานการณ์ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Driving Drift ของเรานะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ